มาเรื่องงานกันบ้างครับปัจจุบันนี้อ่าช่างภาพมีเยอะมากครับแล้วก็
ครับผม โอ้โห ต้องเรียกว่าล้นครับ
ครับผมลูกค้ามีเท่าเดิม ช่างภาพเขาก็จะลดราคาแข่งกัน
ลูกค้าลดลงครับ
ถ้าลูกค้าลดลงด้วยเหรอครับ
ก็ลูกค้าบางคนกลายไปเป็นช่างภาพ
กลายเป็นช่างภาพเองอ่าฮะอ่าฮะล่าล่าสุดผมไปทำงานที่บริษัทหนึ่งเขาก็แบบ มีสตูดิโอเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับผม
คิดว่าการที่ช่างภาพตัดราคากันเกิดจากอะไรอะครับ
อืมถ้ายุคก่อนหน้านี้ เรียกแต่ราคาแต่ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้
อือฮึ อือฮึ
ผมว่า แบ่งการตัดราคาออกเป็นสองอย่าง
อือฮึ
คือหนึ่ง ทำงานมาอยู่แล้วถ่ายรูปมาอยู่แล้วหากินกับการถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ก็เริ่มต้นด้วยคนจ้างไม่ค่อยมีตังค์
อือฮึ
แล้วเขาก็ไม่มีตังค์มาจ้างเราแพง
อือฮึ
เราก็จะไม่มีงานดังนั้นเราเลยต้องลดค่าตัว
ครับผม
เพื่อให้เหมาะสมกับตลาดในปัจจุบัน
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับการตัดราคาคือตั้งใจตัดราคา
อือฮึ
เพื่อหักคนอื่น
อือฮึ
แย่งงานคนอื่น
ครับผม
หรือ อยากเป็นช่างภาพ
อือฮึ
แต่ตัวเองมีงานอยู่แล้วแต่ตัวเองมีตังค์ซื้อกล้องดีๆและตัวเองอยากให้คนเรียกตัวเองว่าช่างภาพ
อือฮึ อื
รับปริญญาพันเดียวน้องเอาพี่ขอค่ารถก็พอ
ม ครับผม
นั่นยิ่งกว่าตัดราคาอีก
อือฮึอือฮึ
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยรับงานนะครับเป็นช่างภาพ
ครับผม
อยากได้โปรไฟล์ด้วยการทำแบบนี้
อือฮึ แล้วเรามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างอะโจว่า
อ่าผมว่าแก้ไม่ได้
ครับผม
มันแก้ที่ตัวเรา
อือฮึ
ถ้าถ้าถามว่าอย่างอย่างผมเนี่ยโอเคบางงานผมก็ต้องยอมลดเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าลูกค้าก็ประสบภาวะเศรษฐกิจ
อือฮึ
หรือถ้างานไหนที่ที่มีคนมาตั้งใจเลยว่าโอ้ยคนนั้นเขายังราคาเท่านี้ก็ไปจ้างคนนั้นสิครับ
อือฮึ
ผมก็ไม่รับงานนั้นเลย
อือฮึ
ถ้าคุณบอกว่าราคานั้น นะคุณอยากได้คุณอยากได้คุณภาพผมเป็นไปไม่ได้
อือฮึ อืม
คุณเอางานราคาหลักพัน
อือฮึ
มาเทียบกับงานราคาหมื่นกลางหมื่นกลางแสน
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้
อือฮึ
ไม่มีทางเพราะว่าเรามี budget เรามีทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ
อ่าผมเวลาผมถ่ายโฆษณาผมตอนนี้ใช้ฟูจิก็มีห้าสิบล้านพิกเซลกับร้อยล้านพิกเซล
ครับผม
คุณจะให้ผมเอากล้องร้อยล้านพิกเซลไปรับงานราคาหลักพันผมไม่เอาไปแน่นอน
อือฮึ
ถ้าบอกว่าคุณจ้างผมพันผมก็เอา เอ พี เอส ซี ไปถ่ายอยู่แล้ว
อ่าฮะอ๋อ
ก็ก็เป็นแบบนั้นเลยครับถ้าลูกค้ามาแบบนี้เราก็บอกเลยว่า เราลดได้แค่นี้แต่จะเอามากกว่านี้หรือถ้าคุณบอกว่าคนอื่นเนี่ยก็ไปหาคนอื่นเลย
แล้วสำหรับคนอื่นทั่วไปถ้าเขาโดนตัดราคาเขาจะทำยังไงกัน
ผมว่า มันมีหลายคนพูดกับผมนะผู้ใหญ่หลายคนก็พูดกับผมอย่างเวลาผมไปทำงานกับเจ้าของบริษัทเขาบอกมีธุรกิจเดียวอยู่ไม่รอด
อือฮึ อือฮึ
เราต้องมีธุรกิจที่สอง สาม สี่
ครับผม
ดังนั้นทำไมผมทำงานหลายอย่าง
อือฮึ
แต่ถ้าเราดูว่างานผมทุกอย่างเกี่ยวกับการถ่ายรูปเกือบหมดแต่ผมแตกแขนงออกไปไม่ถ้าถ่ายรูปอย่างเดียวมันมันกินไม่ได้มันไม่พอกิน
อือฮึ ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะว่าหนึ่งช่างภาพเยอะลูกค้าลดลงเพราะลูกค้ากลายเป็นช่างภาพ
ครับผม ครับผม
อ่าสองเศรษฐกิจแบบนี้
ครับผม
เราก็เลยอ่าไปเป็นนักผมก็ไปเป็นนักเขียนบ้างไปเป็นวิทยากรไปบรรยายแล้วก็ไปจัดทริปจัดอะไรของตัวเองหรือว่าคนจ้างไปจัดไฟเราก็ไป
อือฮึ ครับผม
อย่างเงี้ยครับ